ณ เมืองมิถิลาซึ่งปกครองโดยเจ้าชายภูวเนศและเจ้าหญิงน้ำ เจ้าชายและเจ้าหญิงปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุข เมื่อประชาชนมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็สามารถเข้ามาบอกเล่าถึงปัญหาของตนเองได้ อยู่มาวันหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งเข้ามาร้องทุกข์ถึงปัญหาที่ตนเองได้พบเจอ เจ้าชายครับ ผมมีปัญหาคือ ผมปลูกผักสวนครัวไว้ที่บ้าน แล้วผักที่ผมปลูกไว้มันเหี่ยวเฉาตายหมด ผมคิดว่ามันคงเกิดจากพระอาทิตย์ที่ส่องแสงส่งความร้อนมายังเมืองของเรามากเกินไป เจ้าชายช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
แล้วข้าจะรีบหาทางแก้ไขให้เร็วที่สุด
ทางฝ่ายเจ้าหญิงน้ำ ก็มีประชาชนมาร้องเรียนเช่นเดียวกันกับเจ้าชายภูวเนศ เจ้าหญิงคะ ดิฉันมีเรื่องทุกข์ใจมาก มาบอกเล่าให้เจ้าหญิงช่วยหาทางแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ คือดิฉันไปพบหมอ แล้วเขาบอกว่าดิฉันเป็นโรคมะเร็งผิวหนัง เนื่องจากดิฉันได้รับความร้อนจากแสงแดดมากเกินไป จึงทำให้ดิฉันเป็นโรคมะเร็งผิวหนังค่ะ เจ้าหญิงช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เมื่อเจ้าชายและเจ้าหญิงได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนก็เกิดความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เจ้าชายและเจ้าหญิงได้ปรึกษากันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา
น้องหญิงน้ำ เราจะทำอย่างไรดี ในเมื่อประชาชนของเราได้รับความเดือดร้อนจากสาเหตุเดียวกัน น้องคิดว่าเราควรไปขอร้องให้ท่านพระอาทิตย์ส่องแสงลงมายังเมืองของเราให้ลดน้อยลง ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พี่จะลงไปพูดกับท่านพระอาทิตย์ดู ดีเหมือนกันค่ะพี่ภูวเนศ
เช้าวันรุ่งขึ้น
สวัสดีท่านพระอาทิตย์
สวัสดีเจ้าชายภูวเนศ วันนี้มีเรื่องอะไรทำไมมาหาข้าแต่เช้า
คือเมื่อวานมีประชาชนของข้าได้รับความทุกข์ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากที่ท่านส่องแสงมายังเมืองของเรามากเกินไป จึงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากความร้อนของท่าน เราจึงมาขอให้ท่านส่องแสงลงมายังเมืองของเราให้น้อยลงกว่าเดิม
เจ้าชายภูวเนศ ท่านคิดว่าข้าอยากส่องแสงให้มากเกินไปหรือ ข้าไม่อยากทำเช่นนั้นหรอก แต่ท่านลองสังเกตและตรวจตราดูความเป็นอยู่และการใช้ชีวิตของประชาชนของท่านสิ ข้าคิดว่าท่านคงจะได้คำตอบในสาเหตุของเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าท่านคิดว่าข้าเป็นต้นเหตุ ข้าก็จะไปจากเมืองของท่านเพื่อความสบายใจของท่านและประชาชนของท่าน และแล้ว พระอาทิตย์ก็ได้จากไปจากเมืองมิถิลา ประชาชนต่างพากันมาร้องเรียนถึงปัญหา ที่ไม่มีแสงสว่างในยามเช้า กับเจ้าชายและเจ้าหญิง แล้วเจ้าชายก็ได้พูดขึ้นว่า
ข้าได้ไปพูดกับท่านพระอาทิตย์แล้ว ถึงปัญหาที่พวกเจ้าได้รับ ท่านพระอาทิตย์จึงได้ไปจากเมืองของเรา และข้าได้ไปสังเกตตรวจตราความเป็นอยู่ของพวกเจ้า คงเป็นความผิดของข้าเองที่อยากให้พวกเจ้าอยู่อย่างสุขสบาย จึงไม่ได้ตักเตือนการใช้ชีวิตของพวกเจ้า ปล่อยให้พวกเจ้าทิ้งขยะ ตัดไม้ทำลายป่า ปล่อยควันพิษ จึงทำให้ท่านพระอาทิตย์รับมลพิษทั้งหมดไว้แต่เพียงผู้เดียว ท่านพระอาทิตย์คงทนไม่ไหวจึงปล่อยความร้อนออกมาทีละนิดทีละนิด แต่ในที่สุดท่านพระอาทิตย์ก็ต้องปล่อยมลพิษความร้อนออกมาเต็มที่ จึงทำให้เกิดปัญหากับพวกเจ้า ดังนั้นเมื่อข้าได้ไปขอร้องท่านพระอาทิตย์ให้ลดการส่งความร้อนมายังเมืองของเราให้น้อยลง ท่านพระอาทิตย์จึงตัดสินใจไปจากเมืองของเรา จึงทำให้เมืองของเรามืดและไม่มีแสงสว่างอีกต่อไป พวกเจ้าคงรู้แล้วว่า ความร้อนที่พวกเจ้าได้รับก็เกิดจากการที่พวกเจ้าทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ตัดไม้ทำลายป่า และปล่อยควันพิษ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเจ้าได้รับผลกระทบ ที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากพวกเจ้าเองไม่ใช่เกิดจากท่านพระอาทิตย์เลย
แล้วพวกเราจะทำอย่างไรดีจึงจะให้ท่านพระอาทิตย์กลับคืนมายังเมืองของเรา พวก แล้วพวกเราจะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนโดยการลดปริมาณขยะ ปลูกต้นไม้ และลดปริมาณควันพิษ เจ้าชายและเจ้าหญิงช่วยไปตามท่านพระอาทิตย์ให้กลับมายังเมืองของเราด้วยเถิด
ถ้าพวกเจ้าสามารถทำตามอย่างที่พวกเจ้าพูดไว้ ข้าคิดว่าในไม่ช้า ท่านพระอาทิตย์ก็จะกลับมายังเมืองของพวกเราอย่างแน่นอน
และแล้วประชาชนทุกคนในเมืองมินทิลาต่างร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันลดภาวะโลกร้อน และในไม่ช้าสิ่งที่ประชาชนรอคอยก็กลับมา รุ่งเช้าของวันใหม่ ท่านพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างในยามเช้า เจ้าชายและเจ้าหญิงได้ออกมาต้อนรับท่านพระอาทิตย์ ประชาชนทุกคนต่างพากันปรบมือและส่งเสียงทักทายท่านพระอาทิตย์อย่างมีความสุข เมืองมินทิลาก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขโดยการที่ประชาชนช่วยกันลดภาวะโลกร้อน แล้วทำให้ท่านพระอาทิตย์เหนื่อยน้อยลง และส่องแสงลงมายังเมืองมินทิลาอย่างพอประมาณ และทุกคนในเมืองมินทิลารวมทั้งท่านพระอาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ก็จะทำให้เกิดผลกระทบตามมานั่นก็คือภาวะโลกร้อนนั่นเอง